กราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ ยกเลิกแพ็กเกจเสริมอัตโนมัติที่มีทั้งหมดกดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกครับ โทรออกฟรีนะครับ ยกเลิกแพ็กเกจเสริมอัตโนมัติ บางแพ็กกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันรหัสยูทของแพ็กเกจที่ต้องการยกเลิก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ตัวอย่างเช่น ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เป็นต้นนะครับ ตรวจสอบการใช้งานแพ็กเกจเสริม กดดอกจันเก้าร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ตรวจสอบยอดเงินกดดอกจันหนึ่งสองสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ